ก็เห็นนี้พอถึงตรงนั้นแล้ว เปาโลจึงเขียนย้ำในเอเฟซัสว่า หลังกางเขนนั้น พระเจ้าองค์เดียวผู้เป็นพระบิดาของทุกคน ทุกคน ไม่ว่าเขาจะเป็นฮินดูมุสลิมหรือนัส เป็นพุทธศาสนิกชน พระเจ้าเป็นบิดาของเขา ถึงแม้เขา ไม่รู้จักพระเจ้า การเป็นบิดาของเขายังอยู่ไหม ถึงแม้เขานับถือศาสนาอื่นที่ไม่ใช่เป็นคริสเตียนการเป็นบิดาของเขายังอยู่ไหม สมมุติว่าผม ใส่เงินในแบงค์ให้ท่านทุกคน แต่ผมบอกเฉพาะ โอปอคนเดียวว่า ใส่ให้แล้วนะ 50,000 คนอื่นผมก็ใส่ให้ 50,000 ทุกคนแต่ถ้าผมไม่บอกท่านเงินยังอยู่ในแบงค์ไหม แล้วเงินยังเป็นของท่าน นี่ไง พระเจ้าใส่พระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ทุกคนบังเกิดใหม่แล้วเพียงแต่เขายังไม่รู้ การประกาศจึงการไปบอกให้เขารู้ เพราะฉะนั้นเมื่อพระเจ้าเป็นบิดาของทุกคนบนโลกไม่ว่าเขาจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าพระเจ้าก็ยังเป็นบิดาของเขาบนโลกนี้ ถ้าท่านเข้าใจและเชื่อเช่นนี้ สิ่งที่ท่านมองมนุษย์ทุกคนบนแผ่นดินโลกท่านจะมีความรักและให้อภัยเขาเสมอ ว่าเขาก็คือลูกของพระเจ้าที่พระเจ้าสร้างแต่เขาทำชั่วเพราะเขา ยังไม่รู้จัก ผมย้ำเรื่องนี้เสมอมา พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทรงทำการผ่านทุกสิ่งและ ทรงอยู่ในทุกคน ชัดไหม นั้นถ้าผมบอกว่ารอดทั้งหมดทั้งโลกเนี่ย แล้วมีข้อพระคัมภีร์หนุนไหมก็นี่ไงเขียนอยู่ทรงอยู่ในทุกคนน่ะ โอ้ยทุกคนนี่หมายถึงเฉพาะพวกฉันที่เป็นผู้ที่เลือกไม่ฮะ ผู้ที่ถูกเลือกเนี่ยนะฮะหมายถึงผมเคยบอกไปมีอยู่สองถ้าท่านเจอคำว่าผู้ที่ถูกเลือกหมายถึงหนึ่งเลือกเป็นผู้รับใช้ กับสอง เลือกอยู่ใน 144,000 คน ที่ไม่ให้ตายจากการโจมตีของทหารโรมันอยู่ในวิวรณ์ พระเจ้าเลือกคนยิว เผ่าละ 12,000 คน12 เผ่าคือ 144,000 คน ที่บอกว่าประทับตราไว้บนหน้าผากแล้ว ห้ามฆ่า ทหารโรมันเข้ามาห้ามฆ่าฉันประทับตราไว้แล้วเก็บไว้หมด อย่างน้อย 144,000 คนได้รับความรอดเพราะพระเจ้าบอกว่าตรงนี้ฉันเลือกไว้คือผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกไว้ เลือกไว้ 144,000 คน ไม่ถูกฆ่าในวันที่เยรูซาเล็มถูกทำลาย กับอีกกรณีหนึ่งถ้าเจอว่าผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกทรงเรียกคือเรียกมาเป็นผู้รับใช้ แต่มนุษย์ทุกคนรอดหมด คำว่าทรงอยู่ในทุกคนนี้สำคัญเอาดูอีกข้อหนึ่งนะ บาปเข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียวคือใคร อาดัม และความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นความตายอันนี้เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แผ่ไปถึง มนุษย์คนเดียวป่ะ ทุกคน นี่คือก่อนกางเขน นี่คือก่อนกางเขนความตายก็คือ ธรรมชาติบาป ในวิญญาณในจิตสำนึกเนี่ย นะฮะได้แผ่ไปถึงมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาปเพราะว่าถ้าโดยการละเมิดของคนคนเดียวเป็นเหตุให้ความตายครอบงำอยู่โดยคนเดียวมากยิ่งกว่านั้นคนทั้งหลายที่รับพระกรุณาไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรมก็จะดำรงชีวิตและครอบครองโดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ ฉะนั้น ข้อ18นี่สำคัญนะพระคัมภีร์ใช้คำพูดอย่างนี้เลยนะการลงโทษได้มาถึงทุกคนเพราะการละเมิดครั้งเดียวอย่างไรการกระทำอันชอบธรรมครั้งเดียวก็นำการปลดปล่อยและให้ชีวิตมาถึงทุกคนอย่างนั้น มนุษย์ทุกคนในยุคก่อนกางเขน มีการลงโทษมีธรรมชาติบาปเพราะอาดัมคนเดียวฉันใด การ รับบาปบนกางเขนเป็นตัวแทนของมนุษย์ทั้งโลกบนกางเขนของพระเยซูก็นำความชอบธรรมมาสู่มนุษย์ทุกคนฉันนั้น ข้อนี้พูดไว้ชัด นี่คือความหมายคำว่ารอดทุกคน รอดที่ sin nature รอดที่ธรรมชาติบาปของวิญญาณ ส่วนใครจะอยู่บนนี้แล้วมีการกระทำอย่างไรมีพฤติกรรมอย่างไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ที่ผมพูดในหมายถึง การรอดเกิดขึ้นกับทุกคน การกระทำอันชอบธรรมครั้งเดียวของพระเยซูก็นำการปลดปล่อยและนำพาชีวิตมาถึงทุกคนอย่างนั้นทำไมถึงเรียกว่าชีวิตเพราะคนที่มีธรรมชาติบาปพระคัมภีร์ใช้คำว่าตายไปแล้ว ท่านไม่ตายแล้วโดยการละเมิด จริงๆมีข้อพระคัมภีร์เยอะกว่านี้แต่วันนี้เราพูดเรื่องนี้เราก็นั่น หนังสือเล่มหนึ่งที่ผมชอบและอ่านและแปลดูคือหนังสือพระคัมภีร์ของNIV เข้าใจว่าไม่ จริงๆต้องเป็น The Message ผมกดมาผิด อ๋ออันนี้ NIV ข้อนี้ถูกต้อง ข้อนี้เนี่ยฮะข้ออาจจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วล่ะโคโลสี31การนี้ไม่มีกรีกหรือไม่ยิวพี่น้องดูนะเปาโลพยายามสื่อสารอะไร ไม่มีกรีกไม่มียิว กรีกคือตัวแทนของคนต่างชาติยิวคือคนของพระเจ้าที่พระเจ้าเลือกไว้ ไม่มีกรีกไม่มียิว ไม่มีผู้ที่เข้าสุนัตหรือไม่เข้าสุนัตการเข้าสุนัตเป็นการเข้าสู่ศาสนายิวศาสนายูดาห์คนที่ไม่เข้าสุนัตคือคนต่างชาติ นะฮะ อาณารชนและคนป่าเถื่อนอันนี้จริงๆต้องแปลกอย่างหนึ่งเอาผมขอผ่านไปก่อนไม่มีทาสหรือเสรีชนก็คือไม่มีทาสไม่มีเจ้านาย แต่ว่าพระคริสต์ทรงเป็นทุกสิ่งและทรงอยู่ในทุกสิ่งเห็นตะกี้นี้ไหมฮะว่าทรงอยู่ในทุกคน แล้วมาย้ำอีกทีในโคโลสีว่าทรงอยู่ในทุกสิ่ง ทีนี้เอเฟซัสบทที่4ข้อ6มันที่สำคัญคือตรงนี้ฮะหนังสือ The Message เป็นถ้อยคำที่เขียนอย่างนี้เลยฮะ Word คือถ้อยคำ like Jewish and non-Jewish ถ้อยคำของ คนยิวและที่ไม่ใช่คนยิวศาสนาและไม่ใช่ศาสนา เพราะฉะนั้นที่ผมพูดตรงนี้กำลังบอกว่า พระคัมภีร์ The Message แปลได้แม่นยำ คือไม่ว่าจะอยู่ในศาสนาใด ตั้งแต่พระคริสต์ทำการงานที่กางเขนนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นกรีกเป็นยิวนับถือศาสนาใดก็ตามพระคริสต์ทรงอยู่ในเขาทุกคนและทรงเป็นทุกสิ่งของทุกสิ่งองค์ทรงยึดทุกสิ่งไว้ด้วยกันอย่ามองข้ามถ้ามีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นบนโลก พระเยซูรู้ พระเยซูอยู่ในทุกสิ่ง แล้วโลกมันจะดีขึ้น แต่มันไม่ใช่ดีขึ้นในสายตามนุษย์เพราะความล้ำลึกในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นพระคัมภีร์บอกว่าท่านทั้งหลายไม่รู้ใจพระเจ้า พระเจ้าทำอะไรท่านจะไปรู้อะไร ด้วยเหตุนี้ท่านจึงต้องวางใจในพระเจ้าวันนี้ถ้าท่านเห็นมีโรคระบาดเกิดขึ้นบนโลกแต่ท่านจะเห็นการเปลี่ยนแปลงบนโลกเกิดขึ้นมากมาย คนดีโชว์ตัวออกมา คนไม่ดีก็โชว์ตัวออกมาการเปลี่ยนแปลงในหลายประเทศไม่น่าเชื่อว่า ยุคนี้วันนี้เดี๋ยวนี้เป็นยุคที่มีการต่อต้านรัฐบาลการเดินขบวนการเปิดเผยการสำแดงของการ ดีการชั่วเกิดขึ้นบนโลกเกือบ คือมากมายเลยเมื่อคืนยังเห็นเลยในลอนดอนก็ยัง เดินขบวน ประเทศที่มันกินอยู่ดี ของเราก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย religious หรือ irreligious insider or outsider อยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก uncivilized and uncouth slave and free mean nothing from now on everyone is defined by Christ everyone is included in Christ ตรงนี้ครับประโยคนี้ฮะ ทุกๆคน ถูกรวมอยู่ใน พระเยซูคริสต์ ศัพท์นี้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีมานี้ ใช้คำว่า inclusionism เป็นความเชื่อแบบ inclusionism เพราะฉะนั้นถามว่าเรามีความเชื่อแบบ Pentecost ไหมมีเพราะเราพูดภาษาแปลกๆ เรามีความเชื่อแบบ อะไรอีกอ่ะไล่มาเรื่อยๆ แบบ Preterist ไหมมีเพราะเราเชื่อวิวรณ์จบไปแล้ว เรามีความเชื่อแบบ inclusionism ไหมมีเพราะเราเชื่อว่าทุกคนรอดหมด ถ้าพระเยซูเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกมันต้องไม่มีคนใด ที่ไม่รอดหรือไม่มีวิญญาณใหม่ เพราะฉะนั้นอย่าได้ดูถูก พี่น้องไม่ว่าเขาอยู่ในศาสนาใด ผมจะบอกท่านอย่างนี้ ถ้าคนอื่นหรือองค์กรหรือศาสนาจักรอื่นได้ยินเขาอาจจะบอกว่าผมนอกรีตพระเจ้าสามารถพูดผ่านปากคนที่เป็นมุสลิมกับคุณก็ได้ พระเจ้าสามารถพูดผ่านปากคนที่เป็นฮินดูพูดกับคุณก็ได้ พระเจ้าสามารถพูดผ่านปากคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนพูดกับคุณก็ได้ เพราะพระองค์ทรงอยู่ในทุกสิ่งทรงเป็นพระเจ้าของทุกคนเป็นบิดาของทุกคน อย่ามองข้ามเรื่องพวกนี้ ถ้าท่านศึกษาท่านหาหนังสืออ่านท่านจะพบว่าผู้รับใช้ที่รับใช้พระเจ้ามานานๆเขาเจอสิ่งนี้ เขาเจอคนมุสลิม ที่ฝันเห็นพระเยซู เขาเจออะไรเยอะแยะ เพราะฉะนั้นวันนี้ ถ้ายังมีศาสนาอื่นอยู่ อย่าได้ดูถูกเขา พระเจ้าเป็นพ่อของเขา ชัดเจนไหมฮะ ทั้งความรอดมาอย่างทุกคน ตั้งแต่ทุกคนยังไม่รู้จักพระเจ้านั่นคือข้อสรุป ถ้าเราอธิษฐานนะฮะพระบิดาพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ขอบพระคุณสำหรับถ้อยคำในวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานให้เรา ขอทรงประทานความคิดจิตใจและเปิดตาฝ่ายวิญญาณของผู้ที่ได้ยินได้ฟังถ้อยคำ และพระคำของพระองค์ในพระคัมภีร์ให้เข้าใจและถ้อยคำตกลึกลงไปในใจที่เขาจะเกิดผลในชีวิต30เท่าบ้าง60เท่าบ้าง100เท่าบ้างลูกฝากทุกชีวิต ให้อยู่ในพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ของพระองค์เรารักพระองค์และขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์พูดพร้อมกันว่าเอเมน